กินก่อน มาแต่ซองขนม ขนมวางไว้เมื่อเช้าเนี่ย มาพี่น้องกินนำกัน อืม อืม กินซะก่อน ค่อยไปทักอัน พรมกระเป๋า กระเป๋าใบที่สองของสาวเดือน ได้แล้วแล้วกระเป๋าสะพายนะ อืม เฮ็ดสายแล้วล่ะบาดนี้ หมู่เจ้าค่ะ เป็นกระเป๋าใส่เศษเงิน เหรียญเวลาน่ะ นะสะพายไป อันนี้ใบ ตัวนี้นะใบน้อยกว่าตัวนั้นอีกเด้อจ้ะ อ่ากระทัดรัดดีมากเลย นะ ไว้ใส่เงินหลอกเงินเหรียญเฮาเวลา ไปเล่นไปยังก็ได้ไปห้างไปเฮิ่ง ใส่โทรศัพท์โทรศัพท์นะคะ อืม เงินเหรียญพวกเศษเงินนี่ทิ่มใส่เข้าไป นะ อ่า ใส่โทรศัพท์เฮา กำลังเฮ็ดสายเพิ่น จักหน่อยเพิ่นอาจจะสิแล้วกินขนมซะก่อนจะสิเฮ็ด จะสิเฮ็ดอีก นั่งกินขนมก่อน หมดควันไฟขึ้น อืม อืม กรอบครับ อืม แตกซัวซัวลงไปพุ่นน่ะ หมดกันแห้งหลาย กรอบคักกรอบแน่ขนมมัน ได้เอามือห่องไว้ อืม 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 ใส่กับนมสด ฟันโอ กินก่อน กินก่อนพี่น้อง นะ อืม ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต อืม ยามไม่เมื่อยกินแซ่บแฮง กินสักก้อนเข้ามาทักกระเป๋านะคะ อืม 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 เข็มตกมันเนี่ย อืม เข็มตกมันเจ้า ถุงขยะนี่นะ อันนี้มันเป็นถุงผ้า ถุงใส่อันเสื้อผ้าไว้กับ ไว้แต่พับผ้าใส่ ถุงขยะ ถุงขยะ ถุงขยะประจำ มด มดมาก มดควันไฟตัวน้อยๆ มาดีดี อืม จักมาได้ทางใดดอกพระเจ้า อืม บัดนี้กัด บัดนี้บ่ต้องถามเด้อว่าคันบ่คัน โอ้ย มดแดงไฟน้อยอะบอก เอิ้น ตัวน้อยๆอะแม่ อืม ตัวน้อยๆอะมากัดเฮานี่ โอ้ย อันนี้กรณีสาวเดือนเด้อ ว่าง่ายๆสาวเดือนเป็นภูมิแพ้นั่นแหละ เป็นภูมิแพ้ คันได้แพ้หยังมันสิคักกว่าบ้านกว่าเมืองเขาเจ้านั่นแหละทุกคน คันว่ามดน้อยๆกัดเนี่ย มาจอกมาแจ๊กยุงคือกัน ยุงนี่บ่ทันได้กินฮอตเลือดอะจ้ะ จับเจ็บบัดนึง กัดเจ็บบัดนึงน่ะ เฮาตีเฮาวีไป บัดนี้เอาไปเอามา ตุ่มขึ้นอย่างไวเลย อืม อืม ตุ่มขึ้นพองขึ้นอย่างไวเลย เพิ่นว่าภูมิแพ้ เป็นภูมิแพ้ เป็นแบบนั้น เป็นภูมิแพ้ อืม อืม ใกล้แล้วแล้วเห็นปะ ไว้ถ้าพายใส่อัน กระเป๋าเท่ๆ <laughs> กระเป๋าแบบเท่ๆ อืม กระเป๋าเท่ๆเนาะจ้ะเนาะ ทักเองใช้เอง มันไปซื้อเขาเจ้ากับ บ่แพงดอก ก็ว่าบ่ มันก็สิแพงกว่าสาวเดือนเฮ็ดนี่ เขาเจ้ามีลวดลาย แต่ว่าของสาวเดือนบ่มีลวดลายหยัง เป็นธรรมดา เป็นลายธรรมดา ที่เพิ่นทักขายเพิ่นใส่ลวดลาย เพิ่นเฮ็ดลวดลายงามไงทุกคน อืม สาวเดือนเฮ็ด เฮ็ดแบบอันตามถนัดเจ้าของลวดลายธรรมดา ก็เลยบอก ถ้าแม่น ถ้าแม่นว่า เทียบกับที่เพิ่นเฮ็ดขายบ่ได้ขายเท่าเพิ่นดอก <laughs> บ่มีไผซื้อ บ่มีลวดลายหยัง อืม เพิ่นเฮ็ดขายแท้เพิ่นมีลวดลายสวยงามนะคะ กระเป๋า สีนั่นสีนี้ อันนี้เราเฮ็ดพอได้ใช้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดพอได้ใช้พอได้พาย พายไปอัน นั่นไปนี่ซื่อๆดอก นะคะ พอได้สะพายไป พอได้ใส่อันกระเป๋าเงิน พอได้ใส่อัน เศษเงินเหรียญ ยาดอกยาดมเนาะจ้ะเนาะ สาวเดือนมักติดยาดมไปนำ ยาดมยาหอมหมดนั่นแหละ อืม แล้วกับโทรศัพท์เครื่องนึงนั่นแหละที่ใช้ประจำกันเลยนะคะ ถักใส่เอง อืม ถักใช้เองนะ ลวดลายที่เราถนัดมันค่อยแล้วไว เอาตามที่เราถนัดเลยนะคะ อืม วันนี้ก็แดดดีดีพี่น้องเลย แดดดีแห้ง เกาะสมุยแต่ว่าซักผ้าไปแล้วเมื่อวานนะคะทุกคน ซักผ้าซักแพรไปแล้ว เรียบร้อยแล้วเมื่อวาน อืม สองสีคือกัน เดี๋ยวสักมื้อสิทักเป็นสามสีนะทุกคนนะ อันนี้สอง ใช้ได้ ใช้ได้ไหมพรมสองเส้นนะคะ แต่ว่าเทื่อหลังสีทักเป็นสามเส้นเลย เอาสามสี สามสีสลับสามสีสวยๆนะคะ อันนี้ใส่สองเส้น อ่า ใส่เส้นเดียวบ่ไหวแล้วสายตาบ่เห็นหุ่ง <laughs> ตาบ่เห็นหุ่งบ่แม่นหยังเราใส่สอง สองเส้นสามเส้นไปนั่นล่ะ อ่า สายตาบ่ไหวแล้ว เหลียวบ่เห็นหุ่งละ เอาใหญ่ๆ <laughs> เข็มก็เอาเข็มรุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่เห็นบ่นี่ อ่า เข็มรุ่นใหญ่ไปเลย แนวมันจับถนัด เออ ตามันได้เหลียวเห็นถนัดจักหน่อย บ่คือสมัยแต่ก่อนเด้อหมู่เจ้าค่ะ ตอนนี้เฒ่าแล้ว สายตาบ่ค่อยดี เล็งบ่ค่อยไหวแล้วต้องใช้อันใหญ่ๆ ได้ก็เอาสองเส้นสามเส้นไป เส้นเดียวบ่ไหว ถักผ้าพันคอขายไหมคะว่าซั่น ถักผ้าพันคอขายไหมว่าซั่น พี่ถักไม่สวยคนสวย พี่ถักลวดลายไม่เป็นนะคะ อ่า พี่ถักลวดลายไม่เป็นนะคะ ถ้าพี่ถักก็จะมีแค่ลายเดียวเท่านั้น อยากจะถัก คือว่าง่ายๆเพื่อนกระสอนอยู่ละในช่องแดงนะคะ คนสวย แต่ว่าพี่ก็ไม่ ว่าง่ายๆพี่บ่ค่อยได้ไปอันเบิ่งบ่ได้ไปหัดถักแบบพัฒนาปานใดนะ เอาแบบลายที่ตัวเองถนัดแล้วมันแล้วไวค่ะนะ นะคะ ที่เพิ่นที่เพิ่นทักขายผ้าพันคอนะพี่ไปเห็นนะ มันจะมีลวดลายดอก ดอกไม้อ่ะ ที่เขาเฮ็ด ถ้าเขาขายทำขายจริงจะสวยมากทุกคน ไม่ว่ากระเป๋าหรือว่าผ้าพันคอ เขาจะมีลวดลายของเขาเลยเป็นเอกลักษณ์ เขาจะเขาจะเฮ็ดของเขาแบบลวดลายดอกไม้ดอกกุหลาบดอก อันนั้นอันนี้นะแม่ผ้าพันคอเหมือนกันนะคะ มันจะเป็นดอกคล้ายๆดอกกุหลาบดอก อย่างเพิ่นเฮ็ดเป็นลวดลายของเพิ่นนะสวยงาม อยากให้ อยากได้ให้แฟนกับแม่แฟนค่ะ อ๋อจ้ะ พี่ไม่รับปากนะ พี่ไม่ไม่ไม่กล้าทำให้มันไม่สวยอะคนสวย พี่ขอโทษด้วยนะคะ พี่ไม่กล้าทำให้ บอกง่ายๆเฮาบ่กล้ารับทำให้ทุกคน อันนี้ก็เป็น อันนี้คือสาวเดือนถักก็คือแบบว่าเป็นลวดลายอันเดียวเนาะจ๊ะเนาะ ลวดลายอันเดียวทั้งผืนเลยนะคะทุกคน อ่า บ้านเขาเมืองหนาวเยอรมนีจ้า พี่เห็นคนที่เคย พี่เห็นคนที่ทำถักผ้าพันคอเองเลยนะ เขาซื้อผ้ามาทำเอง น้องสาว เขาซื้อผ้ามาทำเอง เขาถักให้แม่ยายเขา แม่ย่าเขา ต่างเขาก็ได้แฟนฝรั่งเหมือนกัน เขาซื้อมาทำเองเลย เขาซื้อด้ายมาทำเองเลยนะ เขาถักผ้าพันคอ ถักเสื้อด้วย เอออันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำยังไง แต่พี่เห็นเขาทำอยู่ แต่เขาใช้ไม้ถัก เขาใช้ไม้ถักทุกคนสวยแต่พี่ พี่ไม่กล้าทำให้หรอกพี่ทำทำไม่เก่งทำไม่เป็น คือลวดลายพี่ไม่ได้เลยนะคะ ลวดลายพี่ไม่ได้เลยนะคะ ดอกมงดอกไม้ทำไม่ได้ทุกคน เออสาวเดือนก็ทำแบบลายเดียว ลายเดียวทั้งใบเลยนะเนี่ยไม่มีดอกไม้ผสม ปกติถ้าเขาทำขายเขาจะ ทำลวดลายดอกไม้สวยงามมาก แล้วทีนี้เขาก็ได้ราคาดี เพราะว่าเขาทำลวดลายสวยไง อ่ามีดอกมงดอกไม้ อ่าทำขอบสีนั้นสีนี้นะ <coughs> น้องน้องต้องไปสั่งเอา น้องน้องมันมีอยู่นะ น้องจ๋า น้องคนสวยอย่าเพิ่งไป พี่จะแนะนำให้ไปซื้ออยู่ Lazada Lazada มีขาย Lazada มีขายนะคะ Shopee น่าจะมี หรือเปล่า ต้องไปไปดูในใน Lazada หรือว่า Shopee มันมีขายเสื้อไหมพรมแบบว่าเขาถักเป็นสำเร็จรูปมาแล้วนะคะ ผ้าพันคงผ้าพันคอเราสั่งเอาเลยนะคะ ติดต่อเขาได้ที่ไหนคะว่าซั่น พี่คนนี้เขาไม่น่าเขาเขา ไม่ได้ขายไม่ได้ถักขายนะเขาถักให้ ให้แม่แฟนเขาพี่พี่ว่าเขาไม่ถักขาย น้องต้องไปซื้อที่ Lazada หรือไม่ก็ Shopee นะ มันมีขายอยู่เสื้อไหมพรมอะ ผ้าพันคอนะ เราจะได้เลือกด้วยนะ พี่ว่ามีเสื้อไหมพรมอะ กับผ้าพันคอน้องกดเข้าไปเลย กดเข้าไปดูเลยจ้ะ อ่า พี่แนะนำเลยทุก ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ Lazada กับ Shopee หมดแล้วนะคะทุกคน นะ ไม่ต้องคิดมาก ทุกสิ่งทุกอย่างกดเข้าไปดูเลย ไม่ว่าจะเป็นว่านหางจระเข้ต้นพันไม้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอะไรทุกอย่างอยู่รวมในนั้นหมดแล้ว น้องก็กดเข้าไปแล้วก็ ค้นหาคำว่าเสื้อไหมพรมแล้วก็ผ้าพันคอ ไหมพรมเนี่ยมันจะขึ้นมาเลย น้องก็เลือกเอาสีสวยๆ เยอะแยะนะคะ มีให้เลือกหลายหลากหลาย พี่ว่าน่าจะมีมีแน่ อ่า นะคะ เราไม่ต้องไปสั่งใครทำถ้า เพราะมันหาคนทักที่จะถักให้เรานะ่ะมันยากนะทุกคน อืม มันยาก เพราะว่ามันมันใช้เวลานะทุกคนค่ะ มันใช้เวลาทัก มันก็มีอยู่คนรับจ้างถัก รับจ้างทักขายนั่นนะแต่เราบ่รู้ว่า เออ เนาะเออเอาแบบที่รวดเร็วแล้วก็สบาย คือ Lazada แล้วก็ Shopee กดเข้าไปสั่ง สมัยตอนนี้พี่เป็นเป็นกรดไหลย้อนแล้วก็แพนิคหนักๆนะ พี่กินว่านหางจระเข้ไม่มีไปขอเขาบ่อยๆ ตามบ้านน่ะ เขาให้เราได้แค่ครั้งสองครั้งแหละแต่ต่อไปเขาไม่ขายให้เรานะเขาให้ฟรี นี่เราก็เกรงใจเนาะ เพราะเราต้องกินประจำว่านหางจระเข้เราจะไปขอทุกวันก็ไม่ได้ เพราะเขาไม่ได้ปลูกกินนะทุกคนเขาปลูกเขาปลูกประดับหน้าบ้านเขา เขาแบ่งให้เรากินเพราะเราเป็นโรคคือเขาสงสารเราแล้วเขาก็ให้เราอยู่ครั้งสองครั้งแหละ ถ้าจะเอาแบบกินประจำแบบเป็นเดือน รักษาโรคอ่ะ มันต้องกินประจำไงว่านหางจระเข้มันหายาก เราก็พี่ก็กดสั่งใน Lazada ใน Lazada เลยนะว่านหางจระเข้ อืม กดสั่งใน Lazada เลยนะ อ่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ